สวัสดีครับมาพบกับผมในรายการ Snake Gamer อีกแล้ว ต่อจากตอนที่ 2 เลยนะครับ ก็ SOT 2 เราก็มีขาแล้วนะ ก็จะขึ้นบกไปแล้ว เราก็สามารถปรับแต่งให้มันยาวขึ้นอะไรประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันตัวอะไรวะ ตัวในตำนานนะ ก็ เดี๋ยวผมขอปรับแต่งนะโอเคเลือกขาเอาขาตัวดีกว่าเงินมีอยู่60 บาทนะ นี่อ่ะนี่50 60อุ้ย โอเคมันไม่ต้องการมากเอา50อ่ะ อย่างนี้เดี๋ยว เหมือนไดโนเสาร์นิดนึง มาขึ้นบอกแล้วไงตามมันไม่จำเป็นแล้วครับเราเอาไอตาหรอกเนาะ นี่ เหมือนลิงว่ะ ลิงว่ะ ทำหัวใหญ่นี่ อ่ะ อย่างนี้ก่อนวะ มันต้องอยู่ประมาณนี้เนาะเรามาเลือกสีกันเลยนะครับ ผมขอลายนี้เนาะผมชอบลายนี้ แล้วก็ผมขอสีชมพู SOT 2ได้ขึ้นไปบนบกแล้ว รอมันโหลดนิดนึง อันนี้คือตัวที่คนอื่นเล่นแล้ว ก็ สร้างไว้นะ เราก็สร้างไว้นะ สร้างตัวละครนะ ขึ้นมาบกแล้วครับอ๋อตีน เอาทำไมอ่ะ อ๋อเรียกพวกเรียกพวกนะ เพื่อจะไปสร้างครอบครัวนะอ๋อขึ้นบกโอ้ขึ้นบกนะวิ่งปั๊บวิ่งปั๊บเลยนะ เหมือนกับเพิ่งเคยขึ้นบกใหม่ๆเลย โอเคครับ กดแยกกด โอเค นี่คือครอบครัวเรา อ๋อ เฮ้ย มันซากตัวอะไรวะ ซากตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย หน้าตาเหมือนหมูเลย กิน เอากินได้ เอานม อ๋อเนี่ย IHP อันนี้เลือดเราแล้ว อันนี้คือ น่าจะเป็นการกินเนาะ อันนี้ก็จะอะไรนะ ไม้เนี่ย ไม้ทำอะไรได้ ทำไม่ได้ ไม่ทำไม่ได้อะไร อ๋อผมไปศึกษาแล้วนะกระดูกนี้ คือเราสามารถเอามาปรับแต่งตัวเราได้นะเราก็ขุด นี่เราก็จะได้นี่คือมืออะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวออกไปสำรวจเลย ก็ผลไม้เราเป็นพวกกินเนื้อใช่ไหมเรากินผลไม้แล้วมันจะมีความ แบบมันจะเป็นแบบนี้ มันกิน ต่างกันก็จะ ขย้อนออกมานะ หูหางเพียว อันนี้คือพวกที่อ่อนแอนะ เราก็ จะให้เลือกว่าเราจะเป็นมิตรหรือเป็นอะไรอันนี้ ผมขอเลือกเลยนะว่าเป็นศัตรู ศัตรูครับ ไม่เลือกมิตร มิตรไม่ไหว การมันเลย SOT 2เอาอย่างนี้ดิ การมัน ตายแล้ว กินเนื้อมันได้ด้วย อย่าให้มันหนีครับ รีบฆ่ามันให้หมด อย่างนี้ อย่างนี้ กินมัน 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 กัดกันโดนแล้ววะ ไอ้โดนอยู่ กินมันนะ กัดมัน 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 ตัวนึงอีกตัวนึง อย่างนี้ลูก อย่างนี้ กัด กัด กัดมันครับ โอ้กระดูกเยอะเลยว่ะ แล้วกัดตัวนี้ก็ค่อย กินมัน กินมัน เราก็จะได้พื้นที่นี้มา นี่คือพื้นที่ของเราแล้วนะครับ รูปหัวกะโหลกนะครับ แต่แสดงว่าเราฆ่าได้ทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็ อู้ในเท้า อู้ในมือละ ให้โดดได้ โดดไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ โอ้ นี่ลังกาซะด้วย ถ้าเราเข้ามาเขตเรามันจะเพิ่ม HP ให้เองเลยนะครับ อย่าเน่าแล้วว่ะ กินป่าวะไม่กิน กินของเน่าอ่ะ ไอ้นี่ยังไม่เน่า ไอ้นี่ยังไม่เน่า อย่า จำใจกินครับ กินของเน่า อย่า เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะ แพ้อาหารเราก็กินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราตอนนี้คือภารกิจของเราคือต้อง ฆ่าพวกเผ่าพันธุ์ไปให้เยอะๆ หรือกินอะไร เยอะๆ จนสมองตรงนี้เต็มแล้วก็จะกลายเป็นเผ่า ชนเผ่าคือสลาดขึ้นนะ สมองนี่คือเราสามารถสลาดขึ้นได้ นะ จนถึงเขตขีดเต็มเลยนะ เอาไว้อู้ได้ปาก เดี๋ยวค่อยไปแต่ง อู้ เงิน77บาทมันยังไม่พอมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค กลุ่มเผ่านี้อะไรวะ อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตาเดียวซะเราสองตานะครับ เป็นมิตรยังไงอะ อ๋อ ไม่เป็นวะ รำคาญ อ๋อ อันนี้คือกรรม อันนี้คือทำให้เขากลัวนั่นแหละ เราไม่ต้องทำ เราต้องจัดการมันอย่างนี้ เอาอย่างนี้ดิ เอาอย่างนี้ดิ จัดการมันอย่างนี้ดิ นี่ นี่ อ่ะ กินมันดิ กินมันดิ อ่ะ เดี๋ยวขอยึดเผ่านี้ ก็จะจบนะ ก็จบ part นี้เนาะ เฮ้ย นี่มันไม่สู้กันเลยวะ มันวิ่งหนีอย่างเดียวเผ่าเนี่ย ถ้าได้กัดแล้วสู้เลยเนาะ สู้ไม่เป็นไร เริ่มตัวอะไรวะนะฮะ เฮ้ย HP แค่แม่งเหลือ5ขอกินก่อน อ่ะ เฮ้ย ไปไหนหมดแล้ว ฮัลโหล ยูฮู ยูฮู เออ นี่ไง จัดการมันลุก เฮ้ย อันนี้คือพุ่งชนได้แล้วนะ เดี๋ยวส่งพุ่งชน เดี๋ยว โอ้ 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 ทำให้มันบินเวียนนะ อ๋อ วินเวียน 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 ทำให้มันเหมือนมึนนะ มีดาวขึ้นอยู่ โอเค ยึดพื้นที่นี้ได้แล้วนะ เราก็จะไป เปลี่ยนตัวละคร เดี๋ยว งั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยว part หน้าผมจะมา เปลี่ยนตัวละครนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย